มาทำโลโก้สวยๆ รูปเราเอาไว้ในคลิปกันค่ะ ไปที่ app PicsArt กดบวก เลื่อนลงไปด้านล่างจนเจอตารางแบบโปร่ง คลิกเพิ่มภาพถ่าย รูปที่นำมาแนะนำให้ด้านหลังเป็นแบบเรียบๆนะคะ คลิกคำว่า Effect แล้วเลือกโหมดสีขาวดำ กดคลิกอีกหนึ่งครั้ง ทำการปรับโดยเลื่อนไปด้านซ้ายมือนะคะ มองไปบาร์ด้านล่างเลือกคำว่ารูปร่างค่ะ ปุ่มรูปร่างกลุ่มนี้ เลือกแบบวงกลม จัดขนาดสัดส่วนตามต้องการเลยค่ะคำว่าขอบ ให้เลือกสีที่เราชอบนะคะแม่วันจะเอาสีแบรนด์ของแม่วันนะคือสีส้มค่ะคำว่าจำนวนปรับขึ้นได้เลยค่ะ เอาความหนาๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเลือกคำว่าข้อความพิมพ์ชื่อช่องได้เลยค่ะ แล้วไปที่คำว่าฟอนต์นะคะ เลือกตัวหนังสือได้เลย เลือกฟอนต์ที่ชื่อว่ากอเลียตัวนี้นะคะ เลือกสีให้เป็นสีเดียวกับขอบของเราเลยค่ะคำว่าเครื่องมือแล้วเลือกตัดรูปค่ะ ครอบรูปให้เสมอกับตัวโลโก้ของเราเลยนะคะ